ฝนกระตกครับ นะ มาซด ต้มปลากดนำกันครับ ต้มปลากด ใส่ใบมะขามอ่อนนะครับ เนื้อเน้นๆเลย นะครับ เนื้อเน้นๆเลย ใส่ใบมะขามอ่อนครับ ใส่ผักหอม แห้งหลายๆครับ สีหวานๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวชิมดูครับ อืม หวานหวานหวาน อ่าดูละ โพดโพ เดี๋ยว